มาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถทานคุกกี้ปีใหม่ได้วันละกี่ชิ้น สวัสดีค่ะ ช่วงปีใหม่ปุ๋ยเชื่อว่าบ้านหลายๆคนมีกล่องนี้ค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถทานคุกกี้ปีใหม่ได้วันละกี่ชิ้น
หน้ากล่องคุกกี้สีแดงกล่องนี้บอกว่าทั้งกล่องให้พลังงาน สองพันสองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ ปุ๋ยเอาออกมานับให้แล้วค่ะ ไซส์นี้ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม ข้างในมีทั้งหมด ยี่สิบหก ถ้วย ถ้วยละ สาม ชิ้น รวมทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ชิ้น หารออกมาเฉลี่ยชิ้นละประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปด กิโลแคลอรี่
ปุ๋ยแนะนำให้ทานวันละสี่ชิ้นเป็นของว่างค่ะ ส่วนใครที่อยากจะทานมากกว่านี้แนะนำให้ลดอาหารมื้อหลักลง เช่น ลดข้าวไปหนึ่งทัพพี แล้วก็ทานเพิ่มได้อีกสี่ชิ้นค่ะ ช่วงลดน้ำหนักเราสามารถทานของที่ชอบได้แค่ balance ให้เป็นค่ะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
Baby, don't throw our love away, away, yeah, yeah.